สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สองห้องนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ เราต่อกันในเรื่องของกฎหมาย ว่าด้วยกฎหมายการคุ้มครองสิทธิของบุคคลที่สำคัญนะครับ วันนี้เราจะเรียนครึ่งแรกก่อนนะครับ และสัปดาห์หน้าก็จะเป็นครึ่งหลัง ถ้าพูดถึงเรื่องของ กฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลที่สำคัญ วันนี้ ครูจะพูดถึง กฎหมายสองประเภทนี้ก็คือ หนึ่ง กฎหมายคุ้มครองเด็ก และกฎหมายการศึกษานะครับ กฎหมายคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลนะครับ นับได้ว่าเป็นเครื่องมือของรัฐที่กำหนดขึ้น เพื่อเป็นมาตรฐานในการคุ้มครองสิทธิของบุคคล เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข กฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคล ที่นักเรียนควรรู้ใน ระดับนี้ในชั้นนี้ได้แก่ กฎหมายคุ้มครองเด็ก กฎหมายคุ้มครองการศึกษา เพื่อที่นักเรียนจะได้นำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ อ่ะ เราเริ่มต้นที่กฎหมายคุ้มครองเด็กก่อนเลยนะครับ นักเรียน เด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พอศสี่สิบหก หมายความว่า บุคคล ซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีเนื้อหาสาระในการดูแลเด็กทุกคน โดยกำหนดให้ผู้ปกครองนะครับ มีหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็ก ตามความในมาตราที่ ยี่สิบสาม ดังนี้ครับ มาตราที่ ยี่สิบสาม ตามพระราชบัญญัติ กล่าวว่าผู้ปกครองต้องให้การอุปการะเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็ก ที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน ตามสมควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่น แต่ทั้งนี้ ต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานขั้นต่ำตามที่กำหนดในกฎกระทรวง และต้องคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ที่อยู่ในความปกครองของ ตน มิให้ตกอยู่ในสภาวะ อันน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ จากรายละเอียดในมาตราที่ ยี่สิบสาม นะครับ มาตรฐานขั้นต่ำในกฎกระทรวง ก็ได้กำหนด มาตรฐานขั้นต่ำในการอุปการะเลี้ยงดู การอบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแล นะครับ โดยทั่วไป เราก็มักจะเข้าใจว่าคำว่าผู้ปกครองนั้น หมายถึงแค่บิดามารดา แต่ในพระราชบัญญัตินี้นะครับ คุ้มครองเด็กนะพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ มาตราสี่ กำหนดความหมายของคำว่าผู้ปกครอง ไว้อย่างกว้าง และก็มีความครอบคลุม ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ทำหน้าที่ในการอุปการะ เลี้ยงดูเด็ก ฟังนะครับนักเรียนผู้ปกครองหมายความว่า บิดามารดา ผู้อนุบาล ผู้รับบุตรบุญธรรม และผู้ปกครอง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และให้หมายความรวมถึงพ่อเลี้ยง แม่เลี้ยง ผู้ปกครองสวัสดิภาพ นายจ้าง ตลอดจนบุคคลอื่น ซึ่งรับเด็กไว้ใน ความอุปการะเลี้ยงดู หรือ ซึ่งเด็กอาศัยอยู่ด้วย นะครับ สรุปว่าเด็กปกติทั่วไปเป็นกลุ่มเป้าหมายตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ ทีนี้ครับก็จะมีเด็ก ที่เรียกว่าเด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์ และเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ นอกจากพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับกำหนดให้ผู้ปกครองทำหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูเด็กให้มีความเหมาะสม รวมถึงการส่งเสริมพัฒนาปกป้องคุ้มครองตามที่ได้กำหนดในไว้ในมาตราที่ ยี่สิบสาม พระราชบัญญัตินี้ยังกำหนดให้เด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์ และเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ในกฎกระทรวงกำหนดนะครับ ที่อยู่ในสภาพพูดถึงเด็กที่อยู่ในสภาพจำเป็นต้องได้รับการสงเคราะห์ กฎกระทรวงกำหนดเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดไว้ด้วยครับ กฎกระทรวงก็ยังกำหนดเด็กที่จำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ ความหมายของเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิด เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดเป็นเด็กที่ที่อยู่ในสภาพจำต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ แต่ ในทางปฏิบัติเด็กกลุ่มนี้นะครับยังไม่ได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ เหตุผลเพราะผู้ปฏิบัติงานบางส่วนยังไม่เข้าใจความหมาย หรือขาดความรู้และทักษะในการทำงานเกี่ยวกับเด็กกลุ่มนี้นะครับ จึงจำเป็นต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดจะเป็นเด็กกลุ่มไหน เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดหมายความว่าเด็กที่ประพฤติตนไม่เหมาะสม เด็กที่ประกอบอาชีพหรือคบหาสมาคมกับบุคคลที่น่าจะชักนำไปในทางที่กระทำผิดกฎหมาย หรือขัดต่อศีลธรรมอันดี หรือเด็กที่อยู่ในสภาพแวดล้อมสถานที่อันอาจจะชักนำไปทางที่เสียหาย ทั้งนี้นะครับ ตามที่ได้กำหนดไว้ในกฎกระทรวงที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ สรุปแล้วกฎหมายคุ้มครองเด็ก พอศสี่สิบเก้า นะครับ คำว่าเด็กตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ หมายความว่าบุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสการแต่งงาน กฎหมายฉบับนี้กำหนดหลักการปฏิบัติต่อเด็ก ไม่ว่ากรณีใดๆ ให้คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นที่ตั้งเป็นสำคัญ และไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่จำเป็น หรือไม่เป็นธรรม และกำหนดบทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองไว้ ต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองนะครับ ดูแลของตนเองตามสมควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่น แต่ทั้งนี้ต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานขั้นต่ำนะครับนักเรียนที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง และผู้ปกครองต้องคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่อยู่ในความปกครองของตนเองนะครับ ไม่ให้เด็กตกอยู่ในภาวะอันน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกาย รวมถึงจิตใจ นอกจากนี้ พรบฉบับนี้กำหนดให้เด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์ เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ในกฎกระทรวงหลายฉบับ ประชาชนทั่วไปส่วนมากทราบรายละเอียดเหล่านี้ ก็จะส่งผลให้เด็กได้รับ การส่งเสริมพัฒนา แต่ถ้าประชาชนส่วนมากไม่ทราบรายละเอียดเหล่านี้ มันก็จะส่งผลให้เด็กไม่ได้รับการส่งเสริมพัฒนา ไม่ได้รับการสงเคราะห์ หรือไม่ได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพตามเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้ ต่อไปครับ กฎหมายฉบับที่สอง กฎหมายการศึกษา กฎหมายการศึกษาก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา กฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาในปัจจุบันนะครับ ได้แก่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พอศสี่สอง ซึ่งมีสาระสำคัญที่นักเรียนควรรู้และทำความเข้าใจ ดังนี้ครับ หนึ่ง จุดมุ่งหมายและหลักการ เนื่องจากมนุษย์เป็นทรัพยากรที่สำคัญ ที่ช่วยพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ดังนั้นการศึกษามีความสำคัญอย่างยิ่งที่ช่วยให้คนในชาติมีความรู้เพื่อนำไปพัฒนาประเทศต่อไป รัฐจึงต้องลงทุนทางด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนขึ้นมาทดแทนผู้ใหญ่ที่จะอ่อนกำลังลงในอนาคตข้างหน้า ประเทศชาติจึงต้องทุ่มเทงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อพัฒนาระบบการศึกษาสำหรับการจัดการศึกษาของทุกประเทศนะครับ รวมทั้งประเทศไทยเราด้วยที่มุ่งที่มุ่งเน้นให้คนในสังคมมีความสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้นะครับ คู่คุณธรรม และดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีของชาติครับ สองครับ หน้าที่ของรัฐในการจัดการศึกษา รัฐธรรมนูญของไทยเรานะครับกำหนดให้รัฐต้องจัดการดำเนินการทางด้านการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนดังนี้ รัฐต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นจากเด็กหรือผู้ปกครอง สอง รัฐต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษสำหรับเด็กหรือบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย จิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมนะครับ หรือเด็กที่มีความพิกลพิการนะครับ หรือเด็กด้อยโอกาส สาม สิทธิและหน้าที่ของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง พ่อแม่บิดามารดาหรือผู้ปกครอง มีหน้าที่จัดให้ลูกหรือบุตรนะครับ ซึ่งอยู่ในความดูแลให้เขาได้รับความรู้ ให้เขาได้รับการศึกษาภาคบังคับจำนวน เก้า ปี โดยให้เด็กที่อยู่ที่มีอายุนะครับ ย่างเข้าปีที่ เจ็ด เข้าเรียนในโรงเรียนสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจนอายุครบ สิบหก ปี เว้นแต่สอบได้ชั้นปีที่ เก้า ของการศึกษาภาคบังคับ ตลอดจนได้รับการศึกษานอกเหนือจากการศึกษาภาคบังคับ ตลอดจนได้ให้ได้รับการศึกษาภาคบังคับตามความพร้อมของครอบครัวนะครับ นี่คือสิทธิและหน้าที่ของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง สี่ ครับ รูปแบบของการจัดการศึกษาก็จะเป็นการศึกษาในระบบนอกระบบอัธยาศัย ในระบบคือเป็นการศึกษาที่มีกำหนดจุดมุ่งหมาย วิธีการหลักสูตร ระยะเวลาการจัดการศึกษาการวัดการประเมินผล และเงื่อนไขของการสำเร็จการศึกษาที่แน่นอน ได้แก่การเรียนการสอนในโรงเรียนที่นักเรียนเรียนทุกวันนี้นะครับ เรียกว่าการศึกษาในระบบ หรือจะเป็นวิทยาลัย มหาวิทยาลัยทั้งของ รัฐและเอกชนเหล่านี้เราเรียกว่าการศึกษาในระบบ ทีนี้ต่อไปคือการศึกษานอกระบบ เป็นการศึกษาที่มีความยืดหยุ่นครับ ในการกำหนดจุดมุ่งหมายรูปแบบของการจัดการการศึกษารวมถึงวิธีการและระยะการศึกษานะครับ รวมถึงการวัดผลและประเมินผลเงื่อนไขสำคัญของการจบการศึกษา อันนี้ยืดหยุ่นนะครับ โดยเนื้อหาและหลักสูตรจะต้องมีความเหมาะสมกับสภาพปัญหาและความต้องการของบุคคลแต่ละกลุ่ม เช่น กศน การศึกษาของผู้ใหญ่ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เหล่านี้เรียกว่าการศึกษานอกระบบ และการศึกษาประเภทที่สาม เรียกว่าการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะครับ ได้เรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย ตามความสนใจของตนเอง และตามความพร้อมและโอกาสของผู้เรียน โดยปราศจากบุคคล ไม่มีคนมาเกี่ยวข้อง ประสบการณ์ สังคม สภาพ สภาพแวดล้อม สื่อหรือแหล่งเรียนรู้ เช่น การที่บุคคลเข้าฝึกอบรมวิชาชีพของสถาบันต่างๆ หรือสถาบันแรงงานต่างๆ การอบรมวิชาชีพพัฒนาฝีมือแรงงาน การอบรมภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์ หรือแขนงวิชาต่างๆ เหล่านี้เราเรียกว่าการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ซึ่งนักเรียนในปัจจุบันนี้ นักเรียนก็อาจจะอยู่ในระบบการศึกษาที่เรียกว่าการศึกษาในระบบ และการศึกษาอัธยาตามอัธยาศัยก็ได้นะครับ ห้า แนวทางในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาทุกรูปแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นผู้เรียนให้มีความรู้ มีทักษะเกิดความสามารถ และพัฒนาตนเองได้ โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยเหตุนี้ครับ กระบวนการการจัดการเรียนรู้จึงส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองตามธรรมชาติและเต็มศักยภาพครับ โอเคครับ เนื้อหาสัปดาห์นี้ครูว่าครูอัดแน่นพอสมควรสำหรับกฎหมายเรื่อง อ่ากฎหมายคุ้มครองเด็กและกฎ อ่าหมายเกี่ยวกับการศึกษานะครับ สัปดาห์นี้ไม่มีภาระงานสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง นักเรียน capture วิดีโอช่วงใดช่วงหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อชั้นเลขที่ส่งลงในอัลบั้มการส่งงานเป็นการเช็คชื่อ ถ้านักเรียนคนใดไม่ทำวิธีการนี้ คุณครูจะไม่เช็คชื่อเข้าเรียนให้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาสาระก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์ถัดไปครับนักเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ